สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ อย่าทักยุบพรรค หวาดเสียว สงสัยจะมีพรรคการเมืองถูกยุบอีก บางทีนักวิชาการก็ซื่อเกินไปจนตามการเมืองไม่ทัน อยู่กับตำรามากไปจนคิดว่านั่นคือโลกทั้งใบ อะไรที่ผิดไปจากตำราเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ เพราะหลักการที่ถูกต้องต้องยึดตามตำราเท่านั้น เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ข่าวธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจไปพบทักษิณชินวัตร เจรจาดีลลับ เห็นว่าเป็นซุปเปอร์ดีล แต่แกนนำพรรคก้าวไกลพากันปฏิเสธพัลวัน ไม่จริงไม่จริง ไม่มีการคุย บ้างก็ว่าธนาธรอยู่เมืองไทยไม่ได้ไปฮ่องกง โดยความรวมคือไม่มีดีลอะไรทั้งนั้น เพราะก้าวไกลมอบให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไปแล้ว แต่อาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์สมชาย ปรีชาศิลปกุล ด้อมส้ม พันธุ์พื้นเมืองแท้ๆ โกรธควันออกหูหลังจากเห็นข่าวนี้ ไปโพสต์ในโซเชียลตั้งหัวข้อเขย่าขวัญพรรคก้าวไกลอย่างแรง ธนาธรต้องตอบคำถามกรณีซุปเปอร์ดีล มีเนื้อหาดังนี้ครับ ในฐานะที่เป็น voter คนหนึ่ง กรณีเกิดคำถามว่าคุณธนาธรไปร่วมเจรจาซุปเปอร์ดีลหรือไม่ เป็นคำถามที่ต้องให้คำตอบอย่างชัดเจน เพราะการนิ่งเงียบหรือหลบหลีกไม่ตอบคำถามนี้ จะสั่นคลอนต่อความเชื่อมั่นในแนวทางของพรรคนักการเมือง ที่ผู้คนคิดว่าจะแตกต่างจากพรรคการเมืองดั้งเดิม ในฐานะพลเมือง ผมคาดหวังว่าจะเห็นการทำงานของพรรคการเมืองที่ตรงไปตรงมา ไม่ใช่เล่นการเมืองที่ใช้การเจรจาแบบลับๆ นอกจากสายตาของสาธารณะ หากพรรคก้าวไกลจะไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล คุณพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ข้อเสนอ หนึ่งร้อยสิบสอง ต้องตกไป ก็ต้องทำให้เห็นว่าเป็นผลมาจากพลังอำนาจของฝ่ายอนุรักษ์นิยม และรัฐธรรมนูญที่วิปริต หากจะมีดีลลับระหว่างพรรคการเมืองอื่นๆ นั่นก็เป็นแนวทางที่ไม่ควรเข้าไปแปดเปื้อนด้วย ถ้าไม่ได้ไป ก็ต้องปฏิเสธให้ชัดเจน เพื่อให้ผู้คนมั่นใจว่าแนวทางการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยยังคงเดินไปอย่างโปร่งใส ถ้าไปจริงก็ต้องอธิบายว่าอะไรคือเหตุผล อะไรคือเป้าหมายของการเจรจา แน่นอนถ้าเห็นว่าเป็นจังหวะก้าวที่ผิดพลาดก็ควรต้องยอมรับและเป็นบทเรียนต่อไปในภายภาคหน้าว่าไปก็อดขำไม่ได้ ขืนธนาธรตอบว่าไปมาจริงก็ชิบหายสิครับ ถามออกสื่อแบบนี้ไม่เป็นผลดีกับพรรคก้าวไกลทั้งขึ้นทั้งล่อง เพราะขนาดด้อมส้มพันธุ์แท้ยังสงสัยว่าน่าจะไปจริงๆไม่งั้น จะถามอะไรยืดยาวแบบนี้หรือครับ แถมคำถามมันชวนให้สงสัยว่าไปจริงๆเสียด้วยสิครับ แต่ ถึงไปจริงธนาธรคงไม่ตอบหรอกครับ เพราะถ้าบอกความจริงพรรคก้าวไกลถูกนักร้องเบอร์หนึ่งถึงสิบเข้าแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งร้องยุบพรรคก้าวไกลแน่นอน ด้อมส้มสมชายเป็นอาจารย์คณะนิติศาสตร์แต่ไม่รู้ว่าอ่านพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อนโพสต์ข้อความในโซเชียลหรือเปล่า ถ้าอ่านก่อนโพสต์ คงจะโกรธพรรคก้าวไกลแบบจริงจังมาก แลกคามือก็ยอม หากพรรคก้าวไกลทำผิดกฎหมาย กฎหมายพรรคการเมืองกำหนดไว้อย่างนี้ครับ มาตรา ยี่สิบแปด ห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการใดอันทำให้คนอื่นซึ่งมิใช่สมาชิก กระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความอิสระ ทั้งนี้ ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม มาตรา ยี่สิบเก้า ห้ามมิให้ผู้ใดซึ่งมิใช่สมาชิก กระทำการใดอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง ในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิก ขาดความอิสระ ทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม โทษไม่เบานะครับ มาตรา ยี่สิบแปด ถ้าศาลรัฐธรรมนูญพบหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองกระทำผิดจริง ศาลรัฐธรรมนูญสามารถสั่งยุบพรรคการเมืองและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองนั้นได้ถึง สิบ ปี ส่วนมาตรา ยี่สิบเก้า คนนอกที่เข้ามาทำการครอบงำพรรค มีโทษถึงจำคุกเป็นเวลา ห้าถึงสิบ ปี ปรับตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง แสนบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ รวมถึงให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งผู้นั้นอีกด้วย สรุปคือ โดนทั้งพรรคก้าวไกลและธนาธร พรรคเพื่อไทยก็เช่นกัน ทักษิณเป็นคนเปิดและปิดซุปเปอร์ดีลตั้งรัฐบาล ก็ต้องรอว่า ทีมนักร้องจะว่าไง มีหลักฐานส่งศาลหรือเปล่า ถ้าถูกยุบไปพร้อมๆกับก้าวไกล ด้อมส้มเสื้อแดงคงจะช็อกทำอะไรไม่ถูกไปหลายวัน มีโพสต์น่าสนใจแต่มาจากอีกขั้วเนเน่รัตเกล้าสุวรรณคีรีอดีตผู้สมัครสสกทมพรรครวมไทยสร้างชาติ ลูกสาวดอกเตอร์ไตรรงค์สุวรรณคีรีโพสต์เฟซบุ๊ก ตั้งหัวข้อ ก้าวไกลฉันสงสัยในตัวคุณ เนื้อหาถือว่าเป็นการตั้งคำถามแทนหลายๆคนได้เลย มาดูบางช่วงบางตอนกันครับ คณะก้าวหน้าเดินสายทำกิจกรรมในรั้วมหาลัย เผยแพร่ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ที่ถูกตั้งข้อสงสัยถึงความถูกต้องของข้อมูล ชักชวนเยาวชนต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพ แต่พูดถึงภราดรภาพบ้างหรือเปล่านะ การแยกตัวของรัฐปาตานีและอีกหลายหลากหัวข้อที่สร้างความโกรธเกลียดในสังคมไทย และที่สำคัญคือทำให้คนส่วนหนึ่งมีความรู้สึกไม่ดีต่อสถาบัน นี่พูดแค่เรื่องเติมฟืนใส่ไฟให้เยาวชนนะคะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเติมเงินเข้ากระเป๋านะ ตอนนี้เรื่องตั๋วปารีสที่มีบางคนบางกลุ่มตั้งข้อสังเกตและชี้ให้เห็นว่าคุณมีเงินทุนจากต่างชาติมาเป็นน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ หากเป็นจริงแสดงว่าประเทศไทยเรามีมหาอำนาจต่างชาติเข้ามาแทรกแซงจริงๆสินะ เอ คนในที่เปิดประตูให้คนนอกเข้ามาเผาบ้านตัวเองนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไงก็ต้องรอดูหลักฐานกันต่อไปนะคะว่าจริงแท้แน่เท็จแค่ไหน ความจริงมีหนึ่งเดียวรอดูกันไป การกระทำย้อนหลังไป ยี่สิบ ปีของพวกคุณของกลุ่มที่สังคมสงสัยถึงความเชื่อมโยงกับพวกคุณ สำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันของคณะก้าวหน้า หรือแม้แต่ของคนในพรรคก้าวไกล และรายละเอียดในนโยบายของคุณเอง ทุกสิ่ง มันย้อนแย้งโดยสิ้นเชิง การกระทำของคุณทำให้เราสงสัยเชื่อไม่ลงจริงๆว่าคุณมีความบริสุทธิ์ใจอยากทำเพื่อยกระดับมาตรฐานให้สถาบันกษัตริย์จริงๆพวกเราจำต้องยืนกรานพูดว่า ไม่ใช่แค่เรื่องม หนึ่งหนึ่งสอง แต่ด้วยแนวทางและอุดมการณ์ที่แตกต่างกัน เราไม่สามารถทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลได้ ตัวตนของพรรคก้าวไกลและคณะก้าวหน้า ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ กว่าจะถึงการเลือกตั้งครั้งถัดไปน่าจะชัดกว่านี้อีกมาก ชายไทยวัย ยี่สิบถึงยี่สิบหก ปีจงรับทราบไว้ นโยบายเลิกเกณฑ์ทหารเขาแค่อยากได้คะแนนเสียงแต่เวลาจะเข้าสู่อำนาจเขาไม่สนใจหรอกครับ นี่ยังไม่นับถึงคนที่เลือกก้าวไกลเพราะอยากได้ค่าแรงขั้นต่ำวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เงินคนแก่เดือนละ สามพัน บาท นโยบายพวกนี้เป็นนโยบายปลายแถวสำหรับก้าวไกล เพราะเป้าหมายก้าวไกลคือรื้อทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เขามาทางนี้ตั้งแต่ต้น Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ